ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ ความเจ็บปวดจะได้รับการเยียวยา สำหรับเดือนกันยานะคะ ขออนุญาต random ทั้งเดือนเลยนะ เพราะว่าไพ่และ Higher Self เขาต้องการสื่อสารบางอย่าง ซึ่งเราก็ให้เขาจัดไปตามความต้องการนะคะ โดยที่เราเป็นเหมือนผู้แปลในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารให้กับคนใน channel และผู้คนที่ได้มีโอกาสในการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และสำหรับเนื้อหานะคะ มันมีความเจ็บปวดเสียใจ คุณมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรัก ความเครียด ความคิดมาก และหลายอย่างนะคะ รวมทั้งเรื่องการเงินกับสิ่งที่คุณหวงแหน มันถึงจุดที่แทบจะอดทนกับมันต่อไปไม่ไหวละ คุณทนมานานนะคะ นานมากเพื่อที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ บางคนนะคะ ต้องการจะปลดหนี้ปลดสิน มันอยู่ในความรักซ้อน ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดและคู่กรรมของคุณ ซึ่งคุณไม่สามารถวางเขาลงได้ เพราะปัญหาการเงินและอำนาจที่เหนือกว่า แต่ในช่วงเวลานี้ค่ะ มันเหมือนชีวิตของคุณกำลังจะได้รับพรในการตามความฝัน หรือสิ่งที่คุณปรารถนา เพียงแต่คุณจะต้องเคลียร์บางอย่างในใจของคุณออกไปก่อน มันเหมือนคุณต้องมีความหนักแน่นมั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง พลังงานกำลังเปลี่ยนไปนะคะ เรื่องราวต่างๆในโลกรอบตัวเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไป แต่จิตใจของคุณจะต้องหนักแน่นเพียงพอ คุณจะต้องหนักแน่นพอที่จะรอวันนั้น หรือจัดการกับปัญหาบางอย่างเพื่อไปให้ถึงความฝันของคุณ มันจะมีบางอย่างที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามา เรื่องราวต่างๆกำลังเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ขอให้คุณตระหนักว่าคุณคือผู้ที่มีอำนาจอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร คุณมีสิทธิ์เลือก และคุณเป็นคนเลือกมันด้วยตัวคุณเอง คุณไม่ได้เลือก ด้วยความรู้สึกไร้อำนาจ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจเสมอค่ะ บางครั้งคุณจะต้องเลือกระหว่างคนสองคน การเงินกับความรัก คุณค่อนข้างเครียดและมีความรู้สึกที่เจ็บปวดในชีวิตที่ผ่านมาโดยตลอด แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันเหมือน มันเป็นจุดชี้ชะตาหลังจากนี้ว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงเลยอะมันเหมือนคุณกำลังอยู่ในการตัดสินใจที่หนักอึ้ง แต่หน้าไพ่มันไม่ได้แย่ทั้งหมดนะคะ มันจะมีแค่ ไพ่ที่บอกว่าคุณเครียดคุณเจ็บปวดและคุณหวงแหนบางสิ่งบางอย่าง จนไม่สามารถมองเห็นความเป็นจริงได้ แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะมันมีทางออกอยู่ และมันมีสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความฝัน และการได้รับพรให้มันเกิดขึ้นจริง แต่เหมือนเขาต้องการให้คุณอธิษฐานให้ชัดค่ะ หากเราต้องการอะไรอ่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือความชัดเจนจากภายใน เมื่อไหร่นะคะที่คุณชัดแล้วคุณรู้แล้วว่าเสียงหัวใจของคุณนำทางคุณไปที่ทางไหน คุณจะต้องต่อสู้กับความกลัว ด้วยความกล้าและความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณเหมือนเจ้าป่าค่ะ ไม่ใช่ลูกกระจอก แต่ตอนนี้คุณกำลังวางตัวเองเป็นลูกกระจอกที่รอฟังคำสั่งใครบางคน ทั้งที่ชีวิตมันเป็นของคุณนะ คุณจะได้รับพรนะคะในการรีเซ็ตทุกสิ่งและเคลียร์ทุกอย่างใหม่ แต่ตอนนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาชนะ ความกลัว ความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ปิดบังความเป็นจริงของคุณ เราเลือกความรัก ความรู้สึกจากภายในได้จริงๆหรือเปล่า หากคุณสามารถหนักแน่นมั่นคงต่อเสียงภายในของคุณได้ ทุกอย่างจะเคลียร์ให้กับคุณเสมอค่ะ โลกรอบตัวจะเปิดทางให้กับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณไปสู่พลังงานที่คุณฝัน คุณหวัง และคุณต้องการ แต่เหมือนคุณยัง เหยียบเรือสองแคบนะคะ ไพ่ชาลีออตมันบอกว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจ และคุณไม่ได้คิดจะเลือกด้วย และเหมือนส่งพลังงาน energy นี้มานะคะ เพื่อบอกว่ากรุณาตัดสินใจได้แล้ว เพราะหลังจากนี้คุณจะมีอำนาจในการเลือก และถ้าหากคุณเลือกที่จะฟังความกลัวและตัดสินใจแบบนั้น ชีวิตคุณจะแปรผันไปในอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าหากคุณเลือกความกล้าความหนักแน่นมั่นคง และยอมรับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยการเลือกความรัก ชีวิตคุณก็จะแปรผันไปอีกทางหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พลังงานแรนดอม เขาไม่ได้ให้แม่หมอตัดสินใจให้ค่ะ เขาให้คุณตัดสินใจเอง ดังนั้นจึงเหมือนกับเป็นการไกด์อะค่ะ ว่าคุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้สิ่งที่คุณเลือก แม้คุณจะเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณมีความหนักแน่นมั่นคง ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงนี้ มันจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะงั้นปัญหาอย่างเดียวในการตัดสินใจของคุณคือความกลัวและความยึดมั่นถือมั่นตามแพทเทิร์นเก่าๆ ที่คุณอดทนกับมันมานานจนเหมือนคุณคุ้นชินกับมันแล้ว จนคุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่คุณจะมีชีวิตที่ดีกว่า หรือความสำเร็จในเส้นทางของความรักอีกแล้ว แต่ทั้งหมดนั้นนะคะมันเป็นอดีตนะเขาหลอกดาวนะคะดาวไม่ได้มีความทุกข์อยู่อย่างนั้นตลอดไปแต่ดาวแค่ผ่านช่วงเวลาดาวๆมาเพื่อที่ดาวจะได้เติบโตนะคะดังนั้นกลับมานะคะเป็นตัวของตัวเองและตัดสินใจในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณต้องการมันจริงๆอย่าให้ความกลัวมาครอบงำจนทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ต้องการไปตลอดทั้งชีวิตนะคะ มันเหมือนอำนาจจะอยู่กับคุณในเดือนนี้และสิ่งที่ คุณจะตัดสินใจขอให้เลือกเสียงภายในใจค่ะไม่ว่าคุณจะมาฟังคลิปนี้ในวันที่เราออกคลิป หรือว่าฟังในวันไหนๆก็ตามนะคะ Random เป็นพลังงานในช่วงเวลานั้น ช่วงที่คุณตัดสินใจนั่นแหละค่ะช่วงที่คุณฟังคลิปเนี่ย มันคือจุดที่กำลังเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณ ขอให้เชื่อและตัดสินใจในสิ่งที่คุณต้องการคุณฝันอะไรหวังอะไรต้องการอะไรเลือกสิ่งนั้นค่ะอย่าไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเคลียร์พื้นที่ให้กับคุณแล้ว ทุกสิ่งกำลังจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เมื่อคุณเชื่อเมื่อคุณศรัทธาเมื่อคุณตัดสินใจ โลกจะเปิดทางให้กับคุณ แต่ตอนนี้คุณยังอยู่ในจุดของการเหยียบเรือสองแคมอยู่นะมันเลยทำให้คุณไม่เห็นตาที่สว่างไสวหรือไม่เห็นทางสว่างนั่นแหละเพราะความจริงก็แค่เอาตัวเองออกมาแล้วก็เลือกสิ่งที่ตัวเองอยากได้ โลกจะเป็นยังไง มันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณ เป็นทุกข์ตลอดไปหรอกค่ะเพราะว่าความทุกข์คือการตัดสินใจของคุณเองเช่นเดียวกันหากคุณตัดสินใจที่คุณจะไม่ทุกข์ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรไม่ว่าโลกจะประกาศความแย่แค่ไหนในชีวิตของคุณให้โลกและคนอื่นได้รับรู้แต่การตัดสินใจก็ยังเป็นอำนาจของคุณอยู่ดี บางครั้งคนเรากลัวเกินกว่าที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง ด้วยตัวของคุณเอง มันเลยทำให้เราไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบที่ เป็นชีวิตจริงๆเราใช้ชีวิตด้วยการเซตตามเสียงเรียกของคนรอบข้างตามเสียงของความเหมาะสมในกรอบประเพณีและความเชื่อของครอบครัวในขณะที่ถ้าเราขยายมุมมองมากขึ้น เราจะเห็นค่ะว่า สิ่งที่เรากลัวเนี่ยมันแค่พื้นที่เล็กๆในคอมฟอร์ตโซนตรงนี้เท่านั้นเอง ถ้าเราขยายมุมมองออกไปเราจะเห็นว่าโลกนี้มีความหลากหลายนะมีความเป็นไปได้นะแล้วสิ่งที่เราต้องการอ่ะมันมีใครสักคนบนโลกหรือหลายๆคนด้วยซ้ำ ที่เขาก็เลือกแบบนั้น และพร้อมจะเข้าใจเรา ดังนั้นวางความยึดมั่นถือมั่นในอดีตและสิ่งที่คุณเคยอดทนฝืนทนและจำยอมมาโดยตลอดเพื่อก้าวออกมาเลือกสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณต้องการมันจริงๆ การเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะ transform คุณออกไปเป็นตัวตนใหม่ ซึ่งในช่วงที่กำลังฟักตัวนะคะ ออกจากไข่หรือรังไหมเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะ ว่าคุณจะเลือกเกิดเป็นผีเสื้อ หรือจะเลือกเกิดเป็นแมงวัน แต่เราก็ไม่ได้ดูถูกแมงวันนะ เพราะแมงวันก็มีส่วนใน ชีววิทยานะคะ ในการสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ มันไม่ผิดหรอก แล้วมันก็ถูกเสมอ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร แต่คุณชอบมันหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เพราะงั้นความเจ็บปวดทั้งหมดนะคะ จะได้รับการเยียวยาอย่างถาวร เมื่อคุณตัดสินใจนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเลือก คุณวางความทุกข์ลงได้เลยค่ะ เพราะหลังจากที่คุณตัดสินใจไปแล้ว คุณจะไม่ต้องมานั่งเครียดว่าคุณจะเลือกอะไรดี ดังนั้นคลิปนี้นะคะ จริงๆมันก็เหมือนเป็นการชงยังไงชอบกลนะ ความเจ็บปวดนะคะ จะได้รับการเยียวยาเมื่อคุณตัดสินใจในชีวิต คือจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ช่วยเราด้วยแหละ แต่ว่าถ้าคุณตัดสินใจมันก็จบแล้ว มานั่งเครียดอยู่มันก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ นั่งคิดไปวนไป คิดไปวนไป เครียดไปเป็นวันๆ ไม่ได้ประโยชน์นะคะ มันไม่ได้ทำให้คุณ ยุติปัญหา และมันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีสุขภาพกายใจและชีวิตที่ดี ดังนั้นบางทีคุณคิดมานานเกินไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยส่งคลิปนี้มาบอกว่าตัดสินใจดิลูก แม่กำลังรออยู่นี่จะเคลียร์ทางให้เนี่ย รอนานแล้วเมื่อไหร่จะเลือกสักที นี่ถือไม้เรียวรอแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเกิดไม่เลือกนี่เดี๋ยวจะเลือกให้แล้วนะ แล้วก็มันเหมือนกับ จิตใจต้องหนักแน่นดุจหินผานะคะ ความหนักแน่นของคุณจะนำพาไปซึ่งทางออกได้เสมอ เพราะงั้นอย่า จำยอมกับ ความรู้สึกที่เหมือนคุณไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ คุณเลือกได้เสมอ ขอให้รับผิดชอบการเลือกด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วเส้นทางในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะเกิดจากไข่ในรังไหมเป็นผีเสื้อหรือแมงวัน มันก็คือชีวิตที่คุณเลือกเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่ ไม่ว่าใครจะเลือกให้คุณหรือโชคชะตาจะจัดสรรมา คุณมีส่วนหนึ่ง ที่เป็น ผู้เลือกอยู่ในนั้นเสมอ เพราะงั้นเราก็แค่ออกมารับผิดชอบชีวิตด้วยการฟังเสียงในใจของเราเองนะคะ หากคุณกลัวมากและคุณไม่พร้อม คุณเลือกที่จะเป็นแมงวัน คุณก็จงเป็นแมงวันที่มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมีความหมายสำหรับโลกใบนี้เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในความกลัวค่ะ คุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตจริงๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในความกล้า ถึงคุณจะเคยผิดพลาดในการเลือกครั้งก่อนๆมาแล้ว แต่ คุณจะดำเนินชีวิตอย่างผู้กล้า คุณจะเป็นเจ้าป่าแม้ คุณจะรู้ว่าโลกทั้งใบไม่ได้สนับสนุนคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรอะค่ะ Higher Self จิตวิญญาณจะสนับสนุนการสรรสร้างของคุณเสมอ เพราะเราทุกคนคือพระผู้สร้างและเราเป็นส่วนหนึ่งกับจักรวาล Universe และจิตวิญญาณขั้นสูง ต้นธาตุดั้งเดิมของเราคือสิ่งเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าเราจะตัดสินใจใช้ชีวิตแบบไหน โลกจะเปิดทางให้กับคุณเสมอนะคะ ดังนั้นจะเป็นแมงวันหรือจะเป็นผีเสื้อ ก็จงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่คุณเป็น แล้วความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในสิ่งที่คุณตัดสินใจและโชคชะตาที่คุณกำไว้ในมือ ด้วยการเลือกของคุณเองอะค่ะ มันจะเยียวยาทุกความเจ็บปวด และเมื่อนั้นนะคะ ความเจ็บปวดก็จะถูกเสกให้หายไปในพริบตา เมื่อคุณเลือกแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ได้กดดันนะ แต่ไพ่เขากดดันมา เขาบอกว่ากรุณาเลือกสักทีเถอะ เพราะว่าเมื่อคุณไม่เลือกไม่ตัดสินใจ ความเจ็บปวดมันก็เหมือนกับ เราเสียใจอะว่า เราอยากเลือกแต่เราไม่กล้าเลือก สุดท้ายโลกเลือกให้เรา เราก็ยังเสียใจอยู่ดี ความทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราอะค่ะ ต่อให้คุณเลือกหรือคุณไม่เลือก ถ้าคุณตัดสินใจจะไม่ทุกข์แล้ว ความทุกข์ก็จะไม่อยู่กับคุณ แต่ถ้าคุณไม่เลือกอะไรเลย แล้วโลกเลือกให้คุณ คุณก็ทุกข์อยู่ดี หรือถ้าสุดท้ายอะค่ะ คุณตัดสินใจเลือกแต่คุณไม่ได้วางความทุกข์ลง ไม่ว่าคุณจะเลือกเสียงหัวใจหรือเลือกสิ่งที่โลกเลือกให้คุณ คุณก็ทุกข์อยู่ดี ดังนั้นการเยียวยานะคะ มันอาจจะหมายถึงการกลับมาตระหนักถึงอำนาจในการเลือกวางใจ ด้วยตัวเราเองได้แล้ว โลกไม่ได้ผิด คุณก็ไม่ผิดเช่นกัน สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ไม่ได้ผิด ไม่มีใครผิดค่ะ เพราะงั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องทุกข์ มีแค่เดินหน้าต่อไปด้วยความกล้าหาญ ความหนักแน่น และตัดสินใจ กำเจตจำนงเสรีและการเลือกชีวิตเอาไว้ที่ตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาที่จะมานั่งคิดว่าฉันจะผิดไปแล้ว <laughs> ถ้าฉันตัดสินใจผิดพลาด หรือโลกจะต้องปู้ยี่ปู้ยำฉันถ้าหากฉันตัดสินใจแบบนั้น คือมันไม่มีหรอก มันจะมีใครสักคนที่เข้าใจคุณเสมอ เพราะจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวค่ะ เราจึงเกิดมาเพื่อสนับสนุนการสรรสร้างของกันและกัน ไม่ว่าคุณเลือกอะไร โลกจะเปิดทางให้กับคุณ จะมีใครสักคนที่เข้าใจและพร้อมจะยืนเคียงข้าง ดังนั้นได้เวลา transform ตัวเองนะคะ เปลี่ยนจาก ลิงจ๋อเป็นเสือเจ้าป่าได้แล้ว คุณกำลังจะสร้างชีวิตด้วยคำอธิษฐาน และเมื่อนั้นนะคะ ความเจ็บปวดทั้งหมดของคุณจะเคลียร์ เมื่อคุณเคลียร์ การตัดสินใจของคุณให้ชัดเจน เหมือนจะเป็นเฉลยของหัวข้อคลิปในวันนี้ไปไกลๆนะคะ ว่าความเจ็บปวดเนี่ยจะได้รับการเยียวยาหลังจากคุณตัดสินใจกุมอำนาจชีวิตด้วยมือของคุณในการเลือก ว่าคุณจะไปซ้าย คุณจะไปขวา คุณจะเป็นแมงวัน หรือคุณจะเป็นผีเสื้อ คุณจะเป็นลิงจ๋อหรือคุณจะเป็นราชสีห์คุณตัดสินใจได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร โลกจะเปิดทางให้กับคุณ และคุณสามารถยิ่งใหญ่ได้ ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหน อยู่ที่การวางใจของคุณเองค่ะ ความทุกข์จะดับลง เมื่อคุณตัดสินใจที่จะปล่อยวางความเครียด ความคิดมาก และการยึดมั่นถือมั่น ที่ไร้สาระในการดำเนินชีวิต และคุณจะพบอิสรภาพและความสุขนะคะ ขอให้คุณก้าวพ้นจากปัญหาความเจ็บปวดและความกังวลใจตรงนี้ไปได้ไวๆค่ะ และหากใครที่รู้ตัวว่าเป็น Light Worker Twin Flame สมัครสมาชิกระบบ VIP ของ Channel ได้นะคะ ในนั้นจะมีคำตอบที่ช่วยให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้ได้อย่างลึกซึ้ง และค้นพบการดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นมากขึ้น และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ